สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมๆสวีเดนกับคุณแรมโบ้ค่ะ ตอนนี้คุณแรมโบ้กำลังขุด หลุมเพื่อที่จะปลูกกุหลาบเถาที่ได้ เป็นของขวัญมาจากคุณย่านะคะ เอ๊บนายเปิดประตูหน่อย ลมแรงมากจ้า นี่นะคะ แม่แม่พ่อพ่อจ๋าลูกเขย FC กำลังจะงัดรากไม้ออกจากดงดอกไม้แล้วค่ะ โอ้ยไม่ไหวกับลมแล้วมั้งคะพ่อตั้งกล้องไม่ได้เลยจ้ะ ตั้งลมตั้งลม
Vadå?
เต้นคลิป โอ้ โอ้ ไม้สวยมากเลยแกแอบมาตัดก่อนแล้วจ้ะ ป๊าป๊าเดี๋ยววินหกเซนตา
Var?
เออ เอาไปตั้งตรงที่ชิงช้าน่ะ เยี่ยมแต่ ยกนั่นแหละอิเตเอ็นดะ ไม่เผา เดี๋ยววินฮอแอร์ซัมบู โอ้สวยมากเลยค่ะ
Jag kan ta grill.
อืม
Ja.
สวยมากเลยได้เก้าอี้ไว้ตรงใต้ชิงช้าแล้วจ้ะ โอ้ย แรมโบ้โอ้ย ตาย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  อืม ค่ะ
Ja.
อ๋อ โอเค
Ja.
เป็ด
Jag är sten överallt. Jag har inte sågen på där var sågen hela tiden.
อ๋อ
Därför.
หิน
Det är monstersåg. Så. Eller hur?
ฮะ
Den
หิน
monstersåg.
อืม
Det är sten överallt. Bara på där var det räckt.
อ๋อ Det vända pappa, det kan. Ja.
Nu vänta lite. Vänta.
อืม
Hämta ett spade och gräva lite.
อืม
Eller?
Ja. Eller kan ta bort det två sida.
Vadå?
Rötten.
Det går ju inte. Det skänner sågen direkt. Saken.
อือหือ
Det är kaputt.
แกบอกว่าตัดไม่ได้ มันมีหิน
Sidan.
อ๋อ
Där jord. Ja, nu blir ännu mer. Man gräver bakåt sen.
หิน Jävlar. โอ้ หินยักษ์หินใหญ่ ปาด โอ้ย โอ้ย Jättefint.
โขดหิน โอ๊ย อ๋อ เห็นหิน โอ้ย อ๋อ Kan annan kan bara vända, sen kan göra som kan sitta. อ๋อ Den fastnar.
Ja.
อ๋อ Nej, pappa, de är stor den.
Mycket som skit.
อ๋อ
Kanske kan såga.
Den är.
Nej, den är ingen fara.
Jo, de fastnar.
Nej, den. Det är bara lite med.
แกจัดการแล้ว
Så.
ก็เดี๋ยวหงายมันไว้ตรงนี้ได้เป็นที่นั่ง Jag tänker kan sitta eller kan göra.
Ja.
Ja.
Ja, så.
Kan inte vända som vanligt va?
Vadå? Så. Ta spett och pröva nu.
Nej. ฮะ
Pröva med spett.
โอ้ย แย่ Jättebra.
Måste jag få
Ja.
Vilken lyfta.
Pappa, lyfta.
Absolut Eller?
Åh!
<laughs> Tusen tack älskling ขอบคุณพันครั้ง <laughs> หงายต่อไม้ได้แล้ว <laughs> เหนื่อยเลย
Måste stoppa mer sten där. Så inte trillar.
ยะ แกบอกว่าเดี๋ยวเอาหินลองอีก อันนั้นkan inte
Vad?
โอ้ย เนสโน ตำแยฝรั่ง ค่ะ อินยาฟอล่ะป้าปะ
Nej.
แต่เอาเหอะเอาแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวค่อย ฝนช้าลุงช้าล้าง ดินมันออก เดี๋ยวค่อยมาแต่งรากแล้วค่อยแต่งใหม่ เหนื่อยแล้วค่ะ Vi kan inte bära upp.
Så. Nej. Kan dra med förhjulningen sen i så fall. Mm.
หินเยอะ ตอไม้เยอะ ใช้เลื่อยตัดไม่ได้ หินเยอะจ้ะ ก็ตอไม้ก็เดี๋ยวจะแต่งให้ มันเสมอกัน ก็อาจจะวางกระถางต้นไม้ หรือไงก็ว่ากันค่ะ เอาออกไม่ได้ โอ้ย Tusen tack älskling
Åh!
<laughs> สวิมมา
Ja.
เป็นลม <laughs> ลมใส่ <laughs> อากาศแจ่มมาก ลมแรงค่ะ เดี๋ยวพายุจะเข้า อากาศจะติดลบคืนนี้ พืชผักจะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้จ้า พ่อแม่จ๋า อยู่ยากขึ้นทุกวันเด้อโลกนี้ <laughs> เดี๋ยวให้
Får visa var du ska ha den.
แกบอกว่าช่วยบอกหน่อยว่าเอาวางตรงไหน โอเค
Ja.
โอเค darling Under gungen. Jättefint.
ว้าว ฟีดฟีด สวยสวย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าที่ว่างๆผักกาดหอมปลูก ต้นวิสิปาไว้แล้วจ้า ค่ะ ต่อไปนี้มันไม่มีตอตรงนั้นแล้วค่ะ แต่ว่าถ้ามีหินหรือว่าไอ้ตอที่เหลือก็เดี๋ยวจะดีไซน์อีกทีนึง ค่ะ ตอนนี้ก็โอเคที่สุดแล้วจ้ะ ต้องขอบคุณคุณแรมโบ้เขาค่ะ ใกล้ถึงเวลาคน ใจดีจะไปทำงานแล้วค่ะ แม่บ้านก็จะเข้าไปดูแลกันหน่อย ตอไม้ก็วางตรงนี้เลยค่ะ เหมาะ หนึ่งตอโหมีตะปุ่มไอ้มีปมอ่ะเหมือนปมมะค่าค่ะ ไม้เก่าแก่เลยนะคะ หนึ่งตอ ตอนนี้เหมาะมากเลยค่ะ เดี๋ยวนั่งทานส้มตำ ก็ได้เก้าอี้ได้โต๊ะพอดีเลยจ้ะ ส่วนตอที่3ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน จัดตำแหน่งให้มันพอดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เวลามันเร่งรีบหน่อยละจ้ะ แต่คุณแรมโบ้แกว่งดูมันไม่ชนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาชิดๆโคน ต้นไม้นิดนึงค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจ วันนี้ ค่ะเก็บผัก ตัดตอไม้ค่ะ ค่ะก็อยากจะมีจุดรีวิวใหม่ๆให้ชมกันค่ะ ก้อนหินหรือว่าไอ้ส่วนที่เหลือมันก็จะบังต้นไม้ใหญ่พอดีค่ะ ได้มุมโอเคเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามให้กำลังใจค่ะลุ้นๆค่ะขุดหิน <laughs> ตัดตอไม้ไปพร้อมๆกันจ้า โอ้ยลมแรงมากเลยค่ะ ก่อนที่เครื่องจะดับนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมขออนุญาตเข้าบ้านก่อนนะ ตอนนี้ก็โอเคเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่สะดุดตอไม้แล้วนะ ตอนนี้เพราะว่าเราก็ปลูก ไว้ตรงที่ว่างๆแล้วค่ะ ก็อยากจะมีจุดรีวิวมาให้กับ FC ที่น่ารักที่เฝ้าติดตามให้กำลังใจแล้วก็ ลุ้นๆไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่ว่าผักกาดหอมจะทำอะไรค่ะ ก็ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆนะคะ จะได้มีกำลังใจเก็บคลิปใหม่ๆมาฝากกันอยู่บ่อยๆเอาไว้พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า